หน้าลิฟต์ เดินไปตรงนั้นทันหรือเปล่า เปิดเท่าที่เปิดได้แล้วกัน เพราะมีคนอยู่นี่นะ จะเปิดของพิธีเลย ด้านนู้นมีแท่นด้วย ตลอดหรอ ตลอด ตรงนี้เฮ้ย ฉลาะฉลาะ
ตาลพัฒนะภกสัจจะสพเพทวาปิสาเจวะ อาลวะกาทโยปิยะสังฆังตาลปัตตังทิวาสัพเพยขา ปลายันติสัพพะวะ วชิราวุธังเวสุวรรณวักกนะ คทาวุธังอาลวะสักขจ ทุสาวุธัง จมนัสสะนายะยาวุธังอิเมทิวาสัพเพยขา ปลายันตินโมพุทธายามพัฒนะภกสัจจะสพเพทวาปิสาเจวะ อาลวะกาทโยปิยะสังฆังตาลปัตตังทิวาสัพเพยขา ปลายันติสัพพะสังวะ วชิราวุธังเวสุวรรณวักนะ คทาวุธังอาลวะสักขจะ ทุสาวุธัง
มีหนึ่ง
จมนัสสะนายะยาวุธังอิเมทิวาสัพเพยขา
ทันไหม โอเจละสวย
ปลายันตินโมพุทธายามพัฒนะภกสัจจะ เพทวาปิสาเจวะ อาลวะกาทโยปิยะสังฆัง
ไอ้เหี้ยอยู่กับเจเอ้ยมีฮาร์ดด้วยวะ มันบูมเมนออก
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ไกด์ นี่ฮาร์ด Protogas ไปไหนอะ <coughs> จะอยู่ตรงนี้ นั่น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  โอ้นืดนืดนืด ว้าว กระโดดดืดไปทางนี้ ไปนี้จีดีไปนี้ ไปนี้ ไปนี้
คันมากคันเลย
ไปนี้ ขึ้นลิฟต์เมื่อไหร่ ยังเอาขึ้นก็ได้
ทำอะไรอ่ะ
อ้าวอ้าวว่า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  ว่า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  โอ้ยโอ้โหหนาวมาแล้วนะ ใช้หนาวมาแล้วนะเอาเรื่อง โดดเดี๋ยวรออะไร ไอ้ยันอยู่ตรงนั้นใครจะไปหยิบใช้ได้วะนะ
อุ้ยคันมากคันเลย
ไอ้ส่วนกระแส เอ้าหลุดเลยแล้วอย่างเงี้ยหลุด อย่างงี้หลุด เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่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 เอ๊ะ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 อยู่นี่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  โอ้ย คนโดนซ้ำไปนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตเนยว่าเนยอยากกินพันจะ อุ้ยคันมากคันเลย
นี่ อุ้ยเดี๋ยวนะทำไมตัวแดงเมื่อกี้นี้อ๋อ มันเป็นไอ้นี่พอดี เอาเรื่อง ในของวุ่นแล้ว แคชเชียร์ตอนนี้น่าจะไม่ครบนะครับ <coughs> อีกก็ท้อ อย่าท้อ <coughs> แม่บอกว่าให้สู้ มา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  ไอออฟมันไปไหนวะ เฮ้ยเปิดก่อนแล้ว เฮ้ยโอ้ยีราของแตกโง่ หมัดสามชั้น หมัดสามชั้น แตกไปเลย โอ้โหยีราของแตก แต่ว่าทำหมัดสามของฉันหายไปงั้นเหรอ มาสามกู ยังไงวะเนี่ย ทำหมัดสามผมหาย สามกู จะไปไหนวะนะมองไม่ออกมันจะไปไหนวะนะอยู่ตรงนู้นเนาะ ไหนละ อะไรวะ ไปนู่นแล้วโอ้ ว้าว มานี่ละ ดัก นี่งานฝั่งนี้กันเลย ย้อนกลับไปนู่นแล้วมั้งลิฟต์แล้วมั้ง เฮ้ยอยู่ไหนวะ โอ้ โหแม่งเอ้ย เอา บล็อก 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 ทิ้งทิ้งได้โปรทิ้ง ทิ้ง ไอ้เหี้ย ตามบล็อกตามบล็อกตามบล็อก เรากระเทียมก่อนช็อตนี้แหละจิกกระเทียมดีสุดแล้ว The best the best is the best the best กระเทียม in Thailand โดนกีตุยนั่นน่ะ อยู่นี่ โดนโปรยไปก่อน โปรยและหยอด อร่อยไหมอร่อยเหาะ โปรยและหยอด
ไม่นะ ยังไม่อยากตาย
โปรยและหยอดบอกเลยอร่อยเหาะ <laughs> ที่หลังของแตก Protogas ติด